ก็กัด
ครับธรรมชาติ
สวยสวยเอาดิเอาดิ
ท้องทุ่งท้องนานะครับ
เอาดิ
ติดป่า
ตอนนี้ก็เด็กๆนะครับก็ มาหาทำมาหากินนะครับตอนนี้
บ้ารอกันเลย
ตีเบ็ดนะครับ เหยื่อปลอมนะครับ
อ่ะเห็นเยอะวะ
นายอุลต้านะครับเด็กชายอุลต้านะครับกับเด็กชายมอสนะครับกำลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลองตีเหยื่อปลอมนะครับ
เฮ้ยเห็นหัวปลาวะ
กบนะครับ
เห็นหัวปลา
ลองดูนะครับตอนนี้
คุณจุ่มไว้
วิถีชาวบ้านนะครับการทำมาหากินนะครับเด็กๆนะครับ
ไปลงน้ำเออลงน้ำละ
ก็จะไม่ได้มีการเล่นเกมเล่นอะไรนะครับก็จะออกมาหาทำมาหากินนะครับช่วงปิดเทอมนะครับหรือปิดยาวนะครับ ตอนนี้ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
อุ้ย
อุ้ย เห็นปะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ครับ ลองดูนะครับลองดูใกล้แล้วครับใกล้เป็นความจริงแล้ว
นี่ได้เกียเอาแล้วเอาแล้ว
ตีเหยื่อเรื่อยๆนะครับตอนนี้
โอ้ย
เอ้า
เอาผิดโทษโทษโทษ
โหเอ้าอันนะ
ตีไม่ถึงอ่ะ
วิถีพื้นบ้านนะครับของเด็กในชนบทนะครับ ก็จะแตกต่างกับเด็กในเมืองนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอานั่นนะ
ก็จะทำมาหากินตั้งแต่เด็กนะครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ